รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้เราคุยกันเรื่องนี้
ค่ะคุณแนน
แต่ตอนนี้นั้นหิวหิวเดี๋ยวขออนุญาตออกไปกินปาท่องโก๋นิดนึงได้ไหมคะคุณหมอ
โอ้โหอาหารแบบว่ากินแล้วแก่นะ
ปาท่องโก๋เนี่ยนะคะ
นั่นแหละตัวดีเลย
โอ้ตายแล้วตายแล้วเอาเข้ารายการอีกแล้วคุณหมอคะสวัสดีคุณผู้ชมกันก่อนสวัสดีค่ะ
อ้าว สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยกับหมออัจจิมานะคะแอบเมาส์หลังไมค์กันเรื่องของอาหารการกินอีกแล้วเมื่อกี้บอกคุณหมอว่าหิวจะขอไปกินปาท่องโก๋ทีมงานเตรียมไว้ให้กินไม่ดีเหรอคะปาท่องโก๋เนี่ย
ค่ะ ใช่ ไม่ดีคุณแนนจริงๆแล้วมี
หรอ
list อาหารที่กินแล้วแก่เยอะแยะเลย
ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราคุยกันเรื่องนี้ใช่ไหมคะคุณหม่อ
ใช
อยากรู้ว่ากินอะไรแล้วแก่แล้วเราควรจะปฏิบัติตัวยังไงให้ไม่แก่ก่อนวัยอันควรวันนี้ต้องดูนะคะ
เออ อืม ค่ะ
หมอชวนคุยช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย นวัตกรรมกันแดดใหม่สำหรับเด็กและทารกใน Heliocare ที่ปกป้องแสงได้ทุกรังสีด้วย Fernblock Technology มาค่ะคุณผู้ชมค่ะได้เวลาของหมอชวนคุยกันในวันนี้แล้วนะคะช่วงนี้ของเราสนับสนุนโดยนวัตกรรมกันแดดใหม่สำหรับเด็กและทารกใน Heliocare ที่ปกป้องแสงได้ทุกรังสีด้วย Fernblock Technology
ค่ะ
แหมจะบอกว่าวันนี้คุณหมอค่ะหัวข้อที่คุณหมอชวนพวกเราคุยเนี่ยใครๆก็ต้องจับตามองแล้วก็รอที่จะฟังเพราะคุณหมอตั้งชื่อเอาไว้ว่ากินแล้ว
ค่ะ กินแล้วแก
แก่
่
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ากินอะไรแล้วทำให้เราแก่กว่าคนอื่นแต่อันดับแรกมันต้องมาดูกันก่อนคุณหมอคะอย่างบางทีเนี่ยเราก็แอบสงสัยนิดนึงเนาะ
ค่ะ ค่ะ อือหือค่ะ
ว่าเอ๊ะทำไมคนอายุเดียวกันแต่ดูแก่ไม่เท่ากันมันมีปัจจัยอะไรบ้างคะคุณหมอ
โอ้โฮมากมายเลยคุณแหนความแก่ของคนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความเสื่อมของร่างกายเซลล์ของร่างกายในแต่ละคนที่มีการถูกทำลายที่ไม่เท่ากันก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้มีความแก่มากแก่น้อยเนี่ยไม่เหมือนกันนะอันนี้ก็คือมันไปตามอายุที่มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าจริงๆมันมีตัวเร่งที่ทำให้เซลล์เสื่อมมากขึ้นกว่าเดิมก็คือปฏิกิริยาการทำลายหรือปฏิกิริยาการทำงานของร่างกายออกซิเดชันที่ทำให้เกิดสารอนุมูลอิสระขึ้นมา
อืม อ
อันนี้ไอืตัวสารอนุมูลอิสระเนี่ยในโมเลกุลของมันเนี่ยมันจะขาดอิเล็กตรอนทำให้มันอยู่ด้วยตัวเองไม่ได้มันจะต้องไปคอยจับกับตัวนู้นตัวนี้พอไปจับเสร็จปุ๊บมันไม่ได้จับธรรมดามันไปจับแล้วมันทำให้โมเลกุลของเซลล์นั้นๆน่ะมันเสื่อมสภาพไปด้วยนะคะ
ม อืม
ค่อยๆเสื่อมสภาพแล้วแก่ลงไปอืม
ซึ่งไอ้เจ้าสารอนุมูลอิสระเนี่ยมันจะทำให้เราแบบเหมือนถูกทำลายเซลล์ถูกทำลาย
ใช
และทำให้เราแก่กว่าคนในช่วงวัยเดียวกัน
่ใช่ ถูกเพราะจริงๆแล้วธรรมชาติเนี่ยสร้างมาให้ เรามีตัวช่วย
ค่ะ
ก็คือสารต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ
ซึ่งร่างกายมนุษย์เนี่ยสร้างได้เอง
มีอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรายิ่งอายุมากขึ้น ตัวช่วยลดลง แต่สารอนุมูลอิสระ มันไม่ได้ลดลง
อืม
มันก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้มีการทำลายของเซลล์เราเยอะขึ้นกว่าเดิม
อืมถ้าอย่างนั้นเนี่ยสารอนุมูลอิสระที่มีมันต้องไม่ดีแน่ๆมันส่งผลกับร่างกายยังไงบ้างคะคุณหมอคะ
ไม่ดีค่ะ ถ้ามีเยอะคุณแนนมันจะไม่ได้ aging หรือไม่ได้แก่ธรรมดา
มันจะ
มันจะแก่มาพร้อมกับความเสื่อมสภาพของระบบต่างๆของร่างกายอย่างเช่น
อืม
เสื่อมสภาพของระบบประสาท
ค่ะ
อัลไซเมอร์
อื
พวกนี้คือปัญหาที่มันมาจากการเสื่อมของระบบประสาทของร่างกาย
ม
นอกจากระบบประสาทแล้วที่สำคัญอย่างนึงคือเรื่องของหลอดเลือดหัวใจนะหัวใจและหลอดเลือดนะซึ่งกลุ่มพวกนี้ก็จะทำให้เราอาจจะมีปัญหาเรื่องของหลอดเลือด
อืม ค่ะ
พวกตีบแตกตันพวกนี้ได้นะหรืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของภูมิเพี้ยนนะซึ่งจะ
ค่ะ อืม
นำไปสู่โรคที่เป็นโรคภูมิเพี้ยน
ค่ะ
หรือ โรคมะเร็งนะอาจจะส่งผลทำให้เรามีปัญหาเรื่องของสายตานะเป็นต้อนะคะได้เร็วขึ้นนะคะหรือมีปัญหาเรื่องของผิวหนังเหี่ยวย่นนะผมเป็นสีเทานะหรือผมร่วงนะคะหรือมีความเสื่อมอื่นๆเป็นโรคเรื้อรังอื่นๆอย่างเช่นโรคเบาหวานอย่างเงี้ยเป็นต้นคือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันส่งผลต่อการทำงานของเซลล์
อืม ค่ะ
นะคะในทุกๆอวัยวะเลย
ทีนี้เราก็ต้องมาดูแล้วมาหาคำตอบกันแล้วคุณหมอคะว่าแล้วปัจจัยอะไรที่มันทำให้สารอนุมูลอิสระในร่างกายของเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นหรือมันมากกว่าคนอื่นนะคะคุณหมอ
จริงๆต้องบอกว่าก็คือมันจริงๆมันเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตนี่แหละ
นั่นน่ะสิคะ
ว่าคุณใช้ชีวิตยังไงคุณกินอยู่หลับนอนยังไง
เนาะอืม ค่ะ
นะมีความเครียดไหมพักผ่อืนพอไหมออกกำลังกายไหมดื่มแอลกอฮอล์สูบบุหรี่หรือรับประทานอาหาร
อ ม
ที่เป็นอาหารที่สร้างการอักเสบหรือเปล่านะคะอย่างเช่นกลุ่มอาหารแปรรูป
อื ม ค่ะ
อาหารทอดอาหารปิ้งย่างหรือมีใส่สารปรุงแต่งเยอะๆหรือการดูดซึมอาหารไม่ดีแล้วทำให้เราขาดพวกวิตามินหรือเกลือแร่บางอย่างซึ่งมีผลสำคัญต่อการทำงานของร่างกายหรือในกลุ่มของรังสีหรือมลพิษต่างๆรังสี UV นะคือทั้งหมดเหล่านี้มันเป็นตัวสร้างสารอนุมูลอิสระแล้วก็ที่สำคัญมีความเครียดเลยนะถ้าเรามีความเครียดแล้วเราไม่มีวิธีในการที่จะจัดการกับความเครียดที่เกิดขึ้นร่างกายก็จะเกิดการอักเสบและเกิดสารอนุมูลอิสระได้เยอะ
ค่ะ อืม
นะอันนี้อาจคนอาจจะนึกไม่ถึงนะว่าความเครียดจริงๆแล้วมันส่งผลต่อการทำงานของร่างกายมากมาย
ค่ะ ค่ะเข้าใจแล้วค่ะคุณหมอคะคุณหมอเล่าแล้วเราเห็นภาพเลยว่าทำไมคนเราถึงแก่ไม่เท่ากันทั้งที่อายุเท่ากัน
ค่ะ อืม ใช
เพราะหนึ่งความเสื่อมแต่ละคนไม่เท่ากันสารอนุมูลอิสระที่เกิดจากทั้งพฤติกรรมหรือว่าปัจจัยภายนอกก็ไม่เท่ากันอีก
่ อืม ใช่ค่ะ
และรวมไปถึงวันนี้หัวข้อที่เราจะคุยกันหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เราแก่หรือว่ามีสารอนุมูลอิสระมากก็คือเรื่องของกิน
กิน
นี่แหละค่ะช่วงหน้าเราจะมาไขคำตอบกันว่ากินอะไรแล้วแก่
<laughs> ค่ะ ค่ะ
รวมถึงเราจะมีวิธีป้องกันไม่ให้เราแก่กว่าคนอื่นในวัยเดียวกันได้ไหม อันนี้สำคัญพลาดไม่ได้พักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ
ค่ะ
กลับมาคุยกันต่อกับช่วงที่ 2 ของหมอชวนคุยนะคะ ช่วงนี้สนับสนุนโดยออติซิน ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดูแลรูปร่า
รูปร่างค่ะ
ง บอกเลยว่าใครที่หุ่นดีมันสะท้อนถึงความสุขภาพดีนะคุณหมอ
จริงด้วยค่ะ
กลับมาคุยกันต่ออันนี้ถึงใจความสำคัญของวันนี้กันแล้วนะคะ เรื่องของกินแล้วแก่
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูเคล็ดลับกันแล้วค่ะว่าเราเนี่ยกินอะไรแล้วมันทำให้แก่มาดูกันว่ามีอะไรบ้างคะคุณหมอคะ
ค่ะพอเราพูดถึงว่าอาหารอะไรที่เรากินแล้วแก่คือถ้าเรากินอาหารที่มัน
ค่ะ
ไปสร้างให้เกิดการอักเสบในร่างกายหรือสร้างสารอนุมูลอิสระให้กับร่างกายมันก็จะทำให้เมตาบอลิซึมหรือการเผาผลาญในร่างกายทำงานผิดปกติไปแล้วก็ทำให้เกิดไปเร่งทำให้มันมีปริมาณสารอนุมูลอิสระในร่างกายที่มันสูงมากขึ้นเราก็จะแก่ไวขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอาหารที่ทำให้เราแก่ไวเนี่ยหมอพูดอยู่ตลอดเวลาคือเรื่องของน้ำตาล
น้ำตาล
คนไทยนี่หวาน
ติดหวานใช่ค่ะ
หวานมากๆเลยเพราะจริงๆแล้วองค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาแนะนำว่าไม่ควรเกิน6ช้อนชาต่อวัน
ค่ะ ค่ะ
รู้ไหมว่าในเมืองไทยเนี่ยบริโภคน้ำตาลต่อวันเนี่ยสูงถึงเกือบ30ช้อนชา
คุณพระ
ซึ่งจริงๆแล้วนะมันประมาณเกือบ5เท่า
อืม
เพราะอะไรคืออยู่ในทุกอย่าง
ใช่
อยู่ในเครื่องดื่ม
ค่ะ
นะอยู่ในอาหารอยู่ในขนม
ข้าวขนมหมดเลย
ทุกอย่างเลยซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันไปเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเรื้อรังต่างๆในร่างกาย
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ทำให้เกิดความแก่เร็วด้วย
ค่ะ
เพราะว่าน้ำตาลในระดับที่สูงและเกิดการทำลายของเซลล์
ค่ะ
ซึ่งกระบวนการที่เกิดเนี่ยเหมือนกับชื่อล้อกันเลยคือ age ที่เหมือนกับอายุก็คือเป็น advanced glycation end product ก็คือเป็นภาวะที่มันมีการเสื่อมสภาพของเซลล์มีการทำลายของพวกโปรตีนคอลลาเจนอิลาสตินในผิว
ทำให้แก่ อืม ค่ะ
นะซึ่งผิวหนังมันก็จะดูมีริ้วรอยหย่อนยานได้ง่าย
ค่ะ
เราเห็นอย่างนี้ผิวหนังข้างนอกนะแต่ภายในมันยิ่งกว่านั้นอีกคุณแม่
หูค่ะ
ใช่เพราะว่าไอ้ตัวการสร้างสาร AGE ที่เกิดขึ้นในผิวหนังเนี่ยไปส่งผลต่อความแก่ของเซลล์ก็คือมันทำให้ไอ้ตัวทีโลเมียร์ซึ่งเทโลเมียร์เนี่ยมันจะอยู่ตรงปลายสุดของโครโมโซมของเราซึ่งมันจะทำหน้าที่ในการป้องกันสารพันธุกรรมหรือว่าตัว
ค่ะ
DNA ของเราที่อยู่ในโครโมโซมไม่ให้มันถูกทำลาย
ค่ะ
ไอ้ตัวความยาวของเทโลเมียร์มันจะผกผันกับอายุของเราการเร็วในการหดสั้นของเทโลเมียร์ในแต่ละคนเขาจะแตกต่างกันแต่ว่ามันมีการศึกษา
อืม
ว่าการบริโภคน้ำตาลหรือการที่มีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่เร่งให้เกิดการหดสั้นของเทโลเมียร์
อื
เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้ามันมีการหดสั้นของเทโลเมียร์เราก็อาจจะมี
ม อายุสั้นลงเรื่อยๆอืม
ส่งผลทำให้อายุสั้นลง นอกจากเรื่องของน้ำตาลแล้วเนี่ยตัวที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของไขมันใครที่เป็นแฟนรายการเราเราจะพูดกันถึงเรื่องไขมันทรานนะคะหรือไขมันอิ่มตัวนี่แหละนะการรับประทานอาหารที่มีไขมันสูงมากเกินไป
อ่า ค่ะ
ก็จะส่งผลทำให้เกิดมีการสร้างสารอนุมูลอิสระเยอะขึ้นร่างกายมีการอักเสบเยอะขึ้น
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งไขมันทรานส์ไขมันแปลงที่อยู่ในพวกขนมเนยเทียม ครีมเทียม น้ำมันที่ทอดซ้ำๆ คือกลุ่มพวกนี้ก็เป็นกลุ่มไขมันทรานส์
ค่ะ
หรือในกลุ่มพวกเป็นไขมันอิ่มตัว อย่างเช่นไขมันที่มาจากสัตว์ น้ำมันมะพร้าวนะ น้ำมันปาล์มกะทิ พวกนี้ก็นับว่าเป็นสารเร่งแก่ได้อีกอันนึง คราวนี้อันนี้คือในกลุ่มอาหารนะคุณแนน
ค่ะ
แต่ว่าในกลุ่มเครื่องดื่มก็ไม่ได้ยิ่งหย่อน ก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่ากันเลย เครื่องดื่มที่เราพบว่าไปเร่งแก่เนี่ยก็จะมีในกลุ่มนม
อืม ค่ะอืม
นมเป็นอาหารที่มีประโยชน์จริง แล้วก็มันสร้างประโยชน์มากมายในกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
แต่ในกลุ่มของคนบางคนเนี่ยการดื่มนมเขาไปเพิ่มการอักเสบของร่างกาย เมื่อไหร่มีการอักเสบ มันจะจัดเป็นสารอนุมูลอิสระทันที แล้วมันก็ทำให้เกิดเป็นสารอนุมูลอิสระที่เกิดความไม่สมดุลของสารอนุมูลอิสระในร่างกาย แล้วทำให้เกิดความแก่อันหนึ่ง จุดประสงค์ของการรับประทานนมคืออะไร เราต้องการแคลเซียมใช่ไหมคุณแนน
ค่ะอืม
เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะไปเลือกการรับประทานแคลเซียมจากแหล่งอาหารอื่นๆ
แหล่งอื่น
อย่างเช่นใบเขียว
ค่ะ ผัก อืม
ถั่วต่างๆนะซึ่งในกลุ่มอาหารพวกนี้เขาก็มีปริมาณแคลเซียมไม่ได้น้อยหน้าไปกว่ากัน
ค่ะ
เราก็อาจจะไปเลือกรับประทานพวกนั้นแทน
ค่ะ
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะก็เป็นอีกตัวหนึ่ง
อา
แอลกอฮอล์เนี่ยเขาถือว่าเป็นพลังงานทิพย์คุณแนน คือกินเข้าไปแล้วเนี่ยร่างกายเอาไปใช้เป็นพลังงานไม่ได้
ค่ะ อ๋อ
คราวนี้ มันไปสร้างไปสะสมเป็นไขมันในร่างกาย
อืม ค่ะ
แล้วก็ทำให้เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันทำให้เกิดสารอนุมูลอิสระ แล้วก็ทำให้เกิดความแก่ตามมา เพราะฉะนั้นคนที่ดื่มแอลกอฮอล์
ค่ะ
แก่เร็วกว่าแน่นอน อีกอันนึงคาเฟอีน
อาอุ๊ยตายแล้วอันนี้ของโปรดนะเลยคุณหมอ
คือจริงๆถามว่าคาเฟอีนดีไหมจริงๆแล้วต้องบอกว่าในปริมาณที่ไม่มาก
ค่ะ ค่ะ
มันดีอยู่ เพราะว่ามันไปกระตุ้นการทำงานของสมอง แต่
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยมันมีฤทธิ์ในการขับน้ำออกจากร่างกาย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดื่มมากเกินไปเราก็อาจจะส่งผลให้ร่างกายเรามีการสะสมสารพิษมากขึ้นเพราะน้ำไม่พอ
ค่ะ อืม
หรือน้ำที่เอาไปใช้ในการทำงานในระบบต่างๆของร่างกายไม่พอ
ค่ะ
ถ้าจะดื่มคาเฟอีนก็ต้องในปริมาณที่
ค่ะ พอเหมาะ
พอเหมาะพอควร มากเกินไปปุ๊บมันก็ทำให้เราขาดน้ำได้
อืม นี่ไงงั้นต้องให้คุณหมอฝากแล้วล่ะค่ะวิธีการป้องกันไม่ให้เราแก่กว่าเพื่อนวัยเดียวกันนะคะเราจะต้องทำยังไงปฏิบัติตัวยังไงบ้างคะคุณหมอไม่อยากแก่เลยจริง
อย่างที่บอกว่าไอสารอนุมูลอิสระมันมาจากการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์
ๆค่ะ
มันก็คือการจัดไลฟ์สไตล์ของเรานี่แหละ ก็คือจัดให้มันสมดุลกับร่างกายของเรา
ค่ะ
ออกกำลังกายก็ต้องเป็นการออกกำลังกายที่พอสมควร
อืม
การรับประทานอาหารเมื่อกี้เรารู้ว่ามีกลุ่มไหนบ้างนะคะ ที่ส่งผลให้เกิดการสร้างสารอนุมูลอิสระ เราก็หลีกเลี่ยง ซะนะคะแล้วก็ไปรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ที่ทำให้เราได้รับวิตามินนะหรือเกลือแร่ต่างๆที่พอเพียงต่อการทำงานของร่างกายรักษาระบบย่อยให้ดีสารอนุมูลอิสระมาจากแสงแดดเราก็พยายามหลีกเลี่ยงนะแสงแดด
อืม
ใช้ครีมกันแดดที่ปกป้องได้ทั้ง
ค่ะ
UVA UVB นะคะแล้วก็กลุ่มพวก blue light พวกแสงสังเคราะห์ต่างๆนะคะนอกจากนี้แล้วถ้าเป็นเรื่องผิวก็ต้องใช้มอยเจอไรเซอร์ด้วยให้ผิวมันมีการชุ่มชื้นหรือใช้ครีมที่มีส่วนประกอบของสาร antioxidant นะอันนี้ก็เป็นคร่าวๆที่เราดูแลตัวเองได้นะคะ
ค่ะ
ให้ร่างกายเรามีสุขภาพที่ดีแล้วก็ดูเด็กแล้วก็ดูอ่อนกว่าวัย
วันนี้ได้เคล็ดลับดีๆไปเยอะเลยอย่างน้อยวันนี้เนี่ยจะมีแรงบันดาลใจให้เรากินน้ำตาลให้น้อยที่สุด <laughs> แล้วก็กินไขมันทรานส์อาหารแปรรูปหรือว่าดื่มเครื่องดื่มหวานๆแอลกอฮอล์อะไรให้น้อยที่สุดเราจะได้คงความหนุ่มสาวเอาไว้
ค่ะ อืม
<laughs> ให้ได้นานที่สุดด้วยนะคะอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะครั้งหน้าคุณหมอจะมีเรื่องสนุกๆแบบนี้อะไรมาชวนพวกเราคุยกันอีกต้องกลับมาติดตามกันกับรายการคุยกับหมออัจจิมานะคะถ้าทาง
ค่ะ
Nation TV ช่อง 22 แบบนี้ก็เจอกันวันอาทิตย์บ่ายโมงตรงนะคะคุณหมอค่ะหรือจะเป็น
ค่ะ
YouTube Channel Podcast Channel ได้ทุกช่องทางเลย search ชื่อรายการคุยกับหมออัจจิมาอย่าลืม
ใช่
Subscribe เป็นสมาชิกกับพวกเราด้วยนะคะวัน่นี้เวลาหมดเกลี้ยงแล้วคุณหมอและนาลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ใช ค่ะ สวัสดีค่ะ